ส่องชัดๆน้องคากิจับปิงปองเลข 3 ตัวใบหม่อนคอนเฟิร์มลูกชายให้หวยแม่น ใครเห็นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คุณแม่อย่างใบหม่อนกิติยาภรรยาของหนุ่มแจ็คแฟนฉัน นั้นสวยมากๆค่ะทั้งที่เพิ่งคลอดลูกคนแรกไม่นาน อย่างโพสต์ล่าสุดที่ใบหม่อนเพิ่งโพสต์ชวนให้แฟนดูรายการกับแคปชั่นว่า โอ้ baby EP 1มาแล้วครับ ฝากพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับคากิให้หวยแม่นอีกแล้ว และจากแคปชั่นของใบหม่อน ก็อดที่จะไปดูและโฟกัสที่น้องคากิไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะแม่คอนเฟิร์มเองเลยว่าลูกชายใบ้หวยแม่น และในคลิปนี้น้องคากิก็ได้จับลูกปิงปองมา 3 ลูก เป็นเลข 675 ก็ต้องลุ้นกันอีกนะคะว่าจะแม่นหรือไม่แม่น ฮาไปอีกเมื่อแจ็คแฟนฉัน บอกแทนลูกชายว่าถ้าพลาดมาก็อย่าด่าน้องคากิแรงนะครับ แต่ที่แน่ๆถูกใจแฟนๆคอหวย ที่รอเลขเด็ดจากน้องคากิแน่นอนค่ะ ส่วนภาพครอบครัว 3 คนพ่อแม่ลูก ก็มีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์เช่น น่ารักทั้งครอบครัวเลยครับคากิ หล่อน่ารักมากลูก หลงรักคากิค่ะ เลขน้ำหนักตัวน้องคากิ แต่พี่ไม่ได้ซื้อเลย คนเราจะสวยได้ขนาดนี้เลยเบอน่ารักแม่ น่ารักทั้งแม่และลูกเลย คุณแม่ยังสวย สวยอะน่ารักจังค่ะ ขอขอบคุณภาพครอบครัวจากแฟนฉัน ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุกคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ